สวัสดีครับ <coughs> มาดูกันครับ สำหรับ สมุนไพร อีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นสมุนไพร ทั้งเป็น ไม้ประดับและ เป็นสมุนไพรนะครับ มาดูกันครับว่า เป็น สมุนไพรอะไร สวัสดีครับ พามาดู ไม้ประดับ เป็นสมุนไพรอีกหนึ่งชนิดนะครับ เป็นวัชพืชที่ขึ้นอยู่ทั่วไปนะครับ สำหรับวัชพืชชนิดนี้เป็นทั้งไม้ประดับและก็ เป็นทั้งสมุนไพรนะครับ พืชสมุนไพร ไม้ประดับชนิดนี้ก็ ชื่อว่าต้นกระดุมทองนะครับ ต้นกระดุมทองนะครับ ต้นกระดุมทองนี้เป็นพืช พันไม้เลื้อยนะครับ เวลาออกดอก ดอกก็จะสวยงามมากครับ ดอกก็จะสวยงามมาก เป็นสีเหลือง ดอกสีเหลืองนะครับ สวยงามนะครับ เป็นไม้ประดับเหมาะสำหรับ ปลูกไว้ประดับตามบ้านเรือนสำนักงานที่ต่างๆนะครับ แต่ก็เป็นสมุนไพรนะครับ แต่ก็เป็นสมุนไพร ที่มีสรรพคุณทางด้าน การรักษาโรคนะครับ มีสรรพคุณทางด้านการรักษาโรคนะครับ ใบนะครับ ใบ ใบลำต้นนะครับ ก็สามารถนำมา พอกฝีนะครับ พอกฝี ฟอก อาการบวมของ ผิวหนัง นะครับ สามารถนำมา พอกนะครับ ให้หายจากอาการดังกล่าวได้นะครับ สำหรับใบลำต้นนะครับ และก็ ดอกใบลำต้นนะครับ ก็สามารถนำมาต้มรับประทานนะครับ นำมาต้มรับประทาน ตามความเหมาะสมของ วัสดุและก็ภาชนะนะครับ เพื่อนะครับ เพื่อความเหมาะสมนะครับ กับการต้มนะครับ ก็สรรพคุณทางด้านการรักษา สรรพคุณทางด้านยาก็ จะช่วย นะครับ จะช่วยรักษา อาการของผู้ที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ ของผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน นะครับจะช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ช่วย ลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ช่วยลดความดันโลหิตสูงนะครับ ช่วยลดความดันโลหิตสูง ก็จะช่วย เกี่ยวกับการแก้อักเสบของภายในร่างกายนะครับ เกี่ยวกับการแก้อักเสบของภายในร่างกาย นะครับ ต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ ขับสารพิษนะครับ ออกจาก ร่างกายนะครับ จะขับสารพิษออกจากร่างกายทางด้าน ปัสสาวะนะครับอุจจาระนะครับ สำหรับ สรรพคุณของ ต้นกระดุมทองนะครับ ต้นกระดุมทองนี้ครับก็มีสรรพคุณอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในดอกนะครับซึ่งอยู่ในดอกของ กระดุมทองนะครับ ซึ่งอยู่ในดอกกระดุมทองนะครับ ที่มีสีเหลืองนะครับก็จะมีสาร ชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถนะครับ ช่วยช่วยรักษาดวงตานะครับ ช่วยรักษาดวงตานะครับ ดวงตาของเรานะครับ ช่วยรักษาดวงตาของเราทนุ รักษาของดวงตาของเราให้ดีนะครับ ให้ ปลอดภัยจาก โรคดวงตานะครับ ให้ปลอดภัยจากโรคของดวงตานะครับ จะช่วย นำ ความ จะช่วยนำความ แจ่มใสนะครับจะช่วยนำความแจ่มใสนำความแจ่มใสของดวงตานะครับ บำรุงดวงตานะครับ ให้ดวงตาอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ให้ดวงตาอยู่ในสภาพที่ดี นะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งจะช่วยในการมองเห็นนะครับ จะช่วยในการมองเห็น ในสายตาของเรานะครับ จะช่วยในการมองเห็นในสายตาของเรา นะครับให้ชัดเจนและแจ่มใสนะครับ สำหรับ สารที่อยู่ในดอกของ ต้นกระดุมทองนะครับ ก็จะช่วยนะครับจะช่วย ดูแลดวงตาและก็ช่วยบำรุงสายตาของเราให้ ในการมองเห็นนั้นดีนะครับ ชัดแจ่มใสนะครับ ให้มัวนะครับ สำหรับ ดอกกระดุมทองนะครับ ก็สรรพคุณของต้นกระดุมทองก็ อยู่ใน การรักษา อยู่ในการรักษาก็ นำมาต้มรับประทาน นะครับนำมาต้มรับประทานทั้งดอกใบกิ่งก้านนะครับ นำมาต้มรับประทานตาม ความเหมาะสมของวัสดุและก็ภาชนะที่เรานำมาใช้นะครับ ซึ่งช่วยในการลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ลดความดันโลหิตสูงนะครับ ช่วยในการดูแล ดวงตาสายตานะครับ ลดอาการอักเสบของร่างกายนะครับ ลดอาการอักเสบของร่างกายขับสารพิษออกจากร่างกายนะครับ สำหรับ สรรพคุณของต้นกระดุมทองนะครับ ช่วยดูแลเรื่องธาตุนะครับ เรื่องธาตุ ในร่างกายของเรานะครับ ช่วยปรับปรุง ธาตุ ช่วยปรับปรุงธาตุในร่างกายของเรานั้นให้สมบูรณ์นะครับ มีธาตุไฟธาตุดินธาตุน้ำ ธาตุลมนะครับ จะบำรุงธาตุของเรานั้นให้สมบูรณ์นะครับ ให้ดีนะครับ ในเรื่องของธาตุที่อยู่ในร่างกายของเรา ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนะครับ จะช่วยบำรุงธาตุของเรานั้นให้ดีนะครับปรับ สภาพธาตุของเรานั้นให้ ปกตินะครับปรับสภาพธาตุในร่างกายของเราของเรานั้นให้ปกตินะครับ นะครับ สำหรับสรรพคุณของ ต้นกระดุมทองนะครับ ถ้าไม่มีก็ลองหามาปลูกไว้นะครับ ถ้าไม่มีก็ลองหามาปลูกไว้นะครับ ไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไรนะครับ นำมาต้มรับประทานนะครับ อาจจะช่วยดูแล ลดอาการของผู้เป็นเบาหวานนะครับของผู้เป็นความดันโลหิตสูงนะครับ ร่างกายอักเสบนะครับบอบช้ำนะครับ ช่วยบำรุงธาตุ สีดินน้ำไฟของเราให้ ปกตินะครับ ถ้ามีอาการนะครับถ้ามีอาการ ฟกช้ำดำเขียวหรือเป็นฝีเป็นหนองก็ สามารถนำใบ นะครับ ใบตำให้ละเอียดแล้วก็นำมาพอกนะครับ นำมาพอก แผลของเรานะครับครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียง แค่นี้นะครับสวัสดีครับ